นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่าเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมเคยพูดถึงแล้วในคลิปคลิปหนึ่งของผมนั่นแหละที่เคยทำเอาไว้นะครับเป็นผลงานละครของอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับผมที่ไปตัดคลิปสั้นๆในการสัมภาษณ์ของผลงานล่าสุดของอาฉลองมาแล้วอาฉลองพูดว่าที่กำลังจะทำในอนาคตนะครับผมเป็นเรื่องปล้นลอยฟ้านะครับผมกับเรื่องตามล่า สองหมื่นไมล์นั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องอังกอร์นั่นเองก็เลยเอาทำคลิปนั้นนะเป็นประเด็นขึ้นมานะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมผมจะมาพูดถึงเรื่องปล้นลอยฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมต้องมาพูดเนี่ยเพราะว่าอาฉลองภักดีวิจิตรเนี่ยใน IG นะครับผมใน IG อาหลองภักดีวิจิตรเนี่ยเขาได้ลงนะครับผมลงเป็นรูปภาพนะครับรูปภาพปล้นมหากาฬเอาไว้หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมถึงใช้ชื่อว่าปล้นมหากาฬปล้นมหากาฬเนี่ยถูกเปลี่ยนนะครับผมจากปล้นลอยฟ้าเนี่ยให้มาเป็นชื่อปล้นมหากาฬนั่นเองนะครับซึ่ง IG อาหลองภักดีวิจิตรเนี่ยก็ทัก IG ส่วนตัวของผมมาว่าอยากให้พูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะฮะก็เลยอ่ะพอได้ข้อมูลตอนแรกผมไม่ไม่ได้ไม่กล้าทำเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับเลยไม่กล้าที่จะมาพูดถึงมันเพราะว่าภาคเก่าผมก็ไม่เคยดูนะครับในเวอร์ชันเก่าเลยไม่รู้ว่าเรื่องปล้นลอยฟ้าเนี่ยได้พูดถึงตัวละครตัวนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีเรื่องราวย่อๆเอามาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวของเรื่องนี้เป็นยังไงนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้มีให้ดูใน YouTube มั้งถ้าใครอยากจะดูในเวอร์ชันเก่าลองไปดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะผมไม่เคยดูเหมือนกันนะฮะภาคเก่านะครับผมเรื่องปล้นลอยฟ้าเนี่ยพระเอกของเรานะครับผมก็คือพี่สรพงษ์ ต้องเรียกว่าคุณอาสรพงษ์ชาตรีดีกว่านะครับผมแล้วก็โจเสมอใจครับแล้วก็กรุงศรีวิไลนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดในชื่อปล้นลอยฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนนะครับผมเป็นชื่อปล้นมหากาฬนะครับผมแล้วก็มีแผนว่าจะลงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองนะครับแต่อันนี้ไม่ confirm นะนะครับแล้วก็ได้ลงในได้ลงนะครับผมจะกระดกลิ้นทะลอเรือทะลอลิงทำไมวะ <laughs> โอเคได้ลงนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องราวย่อๆเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผมอันนี้เป็นแคปชั่นนะครับที่ลงไว้ใน IG นะฮะเปลี่ยนชื่อจากละครปล้นลอยฟ้ามาเป็นชื่อปล้นมหากาฬเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานจอมโจรในอดีตที่ตัวที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดเพราะตี๋ใหญ่อ่าตัวละครตัวนี้คือตี๋ใหญ่นะครับออกปล้นฆ่าเฉพาะคนรวยเพราะเหตุนี้ตำรวจต้องการจับตัวและรับโทษให้ได้เป็นต้นอันนี้เป็นเรื่องราวสั้นๆนะฮะเป็นเรื่องราวเหมือนตี๋ใหญ่ในเวอร์ชันก่อนๆนั่นแหละนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าอังกอร์สามเถอะครับตี๋ใหญ่อะดูแล้วจุดจบของตี๋ใหญ่ก็คือตายมันไม่น่าลุ้นเลยครับทีนี้อาหลองก็เลยตอบว่าแต่เรื่องนี้ไม่ได้ตายเพราะตำรวจแต่ตายเพราะจุดๆๆต่างหากนะฮะอ่ะโอเคนะครับ ก็เลยแบบว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับก็จะมีคนถามว่าปล้นมหากาฬกับปล้นลอยฟ้าคือเรื่องเดียวกันไหมครับอาบอกว่าไม่คนละเรื่องคนละเรื่องกันเลยปล้นลอยฟ้าซึ่งอาเคยสร้างภาพยนตร์มาแล้วแต่เรื่องปล้นมหากาฬอีกเรื่องหนึ่งอ๋อเป็นคนละเรื่องกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องด้วยเปลี่ยนชื่อเรื่องด้วยแล้วก็เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเนื้อเรื่องมาด้วยนะครับผมเป็นคนละเรื่องกันไปเลยนะครับผมไม่ใช่เรื่องเก่านะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็ get แล้วว่ามันคนละเรื่องไปเลยนะไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงประวัติของตี๋ใหญ่หน่อยละกันว่าตี๋ใหญ่เนี่ยเคยสร้างมากี่หลายเวอร์ชั่นมากและมันจะเป็นโอ้โหโคตรหลายเวอร์ชั่นเลยจะบอกเลยนะฮะก็ขอพูดในเวอร์ชั่นอดีตอดีตเป็นเวอร์ชั่นแรกก่อนเลยละกันรู้สึกว่าอ่าบริษัทนี้นะครับผมก็คือบริษัทกันตนานะครับผมค่ายกันตนาเนี่ยเคยผลิตไว้นะครับเป็นละครช่องห้านะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับผมเฮ้ยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนี่เป็นปีเดียวกับปีของปล้นลอยฟ้าที่เป็นภาพยนตร์เลยนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันนะครับผมคนที่มารับบทเป็นตี๋ใหญ่นะครับผมนั่นก็คือพี่ฉัตรชัยนะครับผมเป่งพานิชนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นเจ้าของค่ายอ่าละครบู๊นะครับผมเมตตามหานิยมของทางช่องสามไปแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็รับบทเป็นกรประเสริฐนะครับผมช่างเขียนแซ่เตียวนะฮะแซ่เตียวเอออ่านผิดแซ่เตียวนะครับผมแต่อันนี้ก็คือตี๋ใหญ่นั่นเองนะครับผมส่วนคนที่รับบทเป็นตำรวจที่แบบว่าคือตี๋ใหญ่เนี่ยเขาจะมีตำรวจคนหนึ่งอ่ะที่แบบว่าคอยตามล่าแบบเป็นคู่ปรับกันเลยนะฮะก็คือพลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์นะครับรับบทโดยถาปกรณ์นั่นเองนะฮะอาถาปกรณ์นะครับอ่ะโอเคอันนี้คือเวอร์ชันเวอร์ชันแรกเลยนะฮะเวอร์ชันในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับออกอากาศในช่องห้านะครับผมอ่ะโอเคครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับอันนี้เป็นผลิตโดยบริษัท อาร์ เอส Promotion นะฮะก็คนที่มารับบทเป็นตี๋ใหญ่นะครับผมนั่นก็คือพี่สอนรามเทพิทักษ์นั่นเองนะครับซึ่งสอนรามเทพิทักษ์เนี่ยก็รับบทเป็นคนเดิมครับกรประเสริฐช่างเคี่ยมนะครับช่างเขียนอันนี้ช่างเขียนกรประเสริฐช่างเขียนเออแล้วก็จะมีหลายชื่อที่ใช้ปลอมตัวก็จะมีชื่ออุดมนะครับชื่อไพโรจน์ชื่อแจ็คชื่อเจียนะฮะอันนี้คือแบบเป็นชื่อนะครับผมในเรื่องที่แบบใช้ปลอมตัวนะแล้วก็คนที่มารับบทเป็นพันตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์เนี่ยนั่นก็คือคุณธีรพงศ์นะครับธีรพงษ์เลี้ยวรักวงนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคอันนี้คือเวอร์ชันในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับอันนี้ออกอากาศทางช่องสามนั่นเองนะครับแล้วก็ห่างนานมากนะครับผมห่างนานมากนะครับแต่ว่าเวอร์ชันของพี่สอนรามเนี่ยโอ้โหรับเชิญนักแสดงรับเชิญเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมถ้าใครเคยดูนะเวอร์ชันนี้ผมเกิดทันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเด็กมากนะครับแล้วก็ถูกผลิตอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะบริษัท Exact นั่นเองนะครับผมค่าย Exact ของทางช่องวันนั่นเองเอ้ยเรื่องนี้ผมดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะแต่ผมอะไม่รู้ว่าเวอร์ชันเก่าเป็นยังไงไงเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตี๋ใหญ่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่มารู้ที่หลังว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ใช้ชื่อเรื่องว่าเพชฌฆาตดาวโจรครับไม่ได้ใช้ชื่อเรื่องว่าตี๋ใหญ่ตอนแรกจะใช้ว่าตี๋ใหญ่แต่ด้วยความว่าที่แบบว่ามันเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนชื่อตัวละครเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะฮะมันก็เลยแบบว่าเปลี่ยนในเรื่องอะมันก็แบบถูกเปลี่ยนไปเลยอะมันก็เลยถูกเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับเป็นเพชฌฆาตดาวโจรนะครับแต่ว่าเค้าโครงนี่คือมาจากเรื่องตี๋ใหญ่นั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับผมจากจากตี๋ใหญ่ก็ไม่ไม่มีใช้ชื่อตี๋ใหญ่นะแต่ว่า จะเป็นฉายาก็คืออ่าเล้งนะฮะมีแบบว่ามีดาวมีแบบเป็นดวงชะตาเกี่ยวกับดาวโจรนะใช้ชื่อว่าชาตรีวงรุ่งเรืองนะครับผมรับบทโดยโตโน่ภาคินนั่นเองนะครับส่วนสารวัตรนะครับผมตำรวจที่มาปราบนะครับผมอาเล้งเนี่ยหรือตี๋ใหญ่นะก็คือพี่ศักดิ์สิทธิ์เท่งทองนะครับผมรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกสันติไทยวานิชนะครับผมหรือฉายาสารวัตรปืนสั่งนั่นเองเขาจะมีดวงที่แบบว่าดวงที่จะมาฆ่าตี๋ใหญ่โดยเฉพาะนะเป็นแบบเพชฌฆาตดับดาวโจรอะไรใช่ไหมอ่าประมาณนั้นนะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชันที่แบบเฮ้ยผมดูแล้วรู้สึกสนุกนะเรื่องนี้แบบโอเคอะโอเคโอเคของหนังอ่าละครบู๊ของ Exact นี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะโอเคครับในเวอร์ชั่นต่อไปนะครับผมเวอร์ชั่นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับผมเมื่อไม่นานนะครับผมปีเดียวกันเลยด้วยซ้ำนะครับทางช่องโมโนครับโมโนฟิล์มฮะได้เอามาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรื่องนี้ก็ออกอากาศทางช่องโมโนยี่สิบเก้านะครับอ่ะโอเค ก็รับบทนะครับผมตี๋ใหญ่นะครับผมอันนี้ไม่มีชื่อแฝงเลยเหรอเออไม่รู้นะอันนี้ครับผมตี๋ใหญ่นะครับผมรับบทโดยพี่สมชายเข็มกลัดนั่นเองนะครับผมพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็เปลี่ยนแปลงเนื้อหาของตี๋ใหญ่ไปแบบโหจนแบบโหมันเป็นเรื่องราวที่แบบมันไม่เหมือนตี๋ใหญ่เลยอะคือแบบมันแบบเป็นเรื่องราวที่แบบโหเป็นอาชญากรรมข้ามชาติอะไรไปนะฮะคือเคยดูตัวอย่างนะรู้สึกว่ามันสนุกเหมือนกันนะรู้สึกว่าภาคเนี้ยพอมันทำเสร็จอะเขามีแผนที่ทำภาคสองต่อเลยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับเพราะว่าภาคแรกกระแสมันโอเคนะครับผมคนที่เล่นเป็นผมชอบกระดกลิ้นตัวลอลิงขอโทษทีนะครับคนที่เล่นเป็นตำรวจนะครับผมก็คือพลตำรวจตรีอัศวินนะครับรับบทโดยคุณปูอนุวัฒน์นะครับโอเคแต่อันนี้ไม่รู้ว่าในเรื่องเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ดูนะถ้าใครได้ดูก็เอามาแชร์กันได้นะครับในเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคู่ปรับของตี๋ใหญ่หรือเปล่านะครับแต่เรื่องนี้รู้สึกว่ามันเนื้อหามันไม่เหมือนทุกๆเรื่องที่แบบว่าจะมีตำรวจคอยตามฆ่านะแต่อันนี้เหมือนจะแบบสู้กับโจรกันเองด้วยซ้ำนะครับโอเคครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับปีนี้เองนะครับผมค่ายป๋าสั่งย่าสอนครับเอามาทำอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องนี้นะครับใช้ชื่อเรื่องว่ามือปราบเหยี่ยวดำนั่นเองนะครับก็คือรับบทตี๋ใหญ่เนี่ยคนที่เล่นเป็นตี๋ใหญ่เนี่ยก็รับบทโดยพี่น้ำและพีพัฒน์นะครับหรือในเรื่องรับบทเป็นกรประเสริฐช่างเขียนนะครับคือชื่อเดิมเลยชื่อเดิมของอ่าเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันที่สองนะครับผมส่วนคนที่มารับบทเป็นตำรวจที่คอยปราบตี๋ใหญ่เนี่ยในเรื่องนี้นะครับผมก็คือรับบท โดยพี่นิววงศกรนะครับซึ่งเป็นพระเอกนั่นเองคือร้อยตำรวจเอกบันดล นะครับในเรื่องนะครับหรือว่าดลนั่นเองซึ่งปลอมตัวใช้ชื่อว่าจงนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบค่อนข้างจะคล้ายๆนะแต่ว่าร้อยตำรวจเอกบันดลเนี่ยหรือดลเนี่ยคือตำรวจที่ปลอมตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งของตี๋ใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเออมีตำรวจคอยตามล่าเหมือนเรื่องก่อนๆนะที่แบบมีตำรวจคอยตามล่าตี๋ใหญ่นะอันนี้เป็นแบบเนื้อหาที่แบบตำรวจอ่ะเข้าไปแฝงตัวอยู่ในแก๊งของตี๋ใหญ่นะครับแต่เนี้ยด้วยความที่แบบผมก็ไม่เคยอ่าสืบสาวข้อมูลในเรื่องจริงนะว่าแบบว่าเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าเรื่องราวรู้สึกว่ามือปราบเหยี่ยวดำเนี่ยคือเป็นเค้าโครงเรื่องนะครับผมของ อ่าตำรวจนะครับผมของท่านตำรวจจริงๆอ่ะที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ปราบตี๋ใหญ่จริงๆใช่ไหมอันนี้ที่เคยได้ยินข้อมูลมานะครับรู้สึกว่าอ่ามือปราบเหยี่ยวดำเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเออ อาจจะเป็นแบบเค้าโครงที่แบบอาจจะมาจากเรื่องจริงนะอันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับแล้วหลังจากเวอร์ชันนี้จบไปนะครับผมก็มีเวอร์ชันนะครับผมตี๋ใหญ่ภาคสองนั่นเองของช่องโมโนฟิล์มนะครับตี๋ใหญ่ก็รับบทเป็นพี่เต๋าสมชายคนเดิมนะครับแล้วหลังจากที่ตี๋ใหญ่เวอร์ชันนั้นจบไปอ่ะแล้วท้ายเรื่องเหมือนจะส่งต่อตี๋ใหญ่ภาคสามนะครับก็อาจจะได้ดูกันนะครับผมในช่องโมโนยี่สิบเก้านะครับโอ้โหกระแสมันดีขนาดนั้นใช่ไหมเลยต้องมีภาคสามกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับผมที่เราจะได้ดูกันนะครับผมก็ของอาหลองภักดีวิจิตรนี่แหละนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมใช้ชื่อเรื่องว่าปล้นมหากาฬนะครับแต่เรื่องราวเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับผมตี๋ใหญ่จะไม่ตายนะฮะไม่ตายด้วยตำรวจนะครับผมแต่จะตายด้วยอะไรเราไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะโอเคยังไงก็ติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับผมข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดขออภัยด้วยกันนะอันนี้ก็พูดยาวนิดนึงนะครับผมคิดซะว่ามันเป็นมหากาพย์ตี๋ใหญ่ก็ได้นะฮะ โอเคครับขอบคุณทุกๆคนด้วยละกันที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยละกันนะฮะยังไงดึกๆแล้วก็ยังแชร์กันได้นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
ทุกอย่างที่เธอใฝ่ฝั นในวันสุดท้ายเหลือเพียงเรื่องจริงที่ทรมาน แต่เธอจะผ่านพ้นมัน ในคืนที่ฟ้าสว่างรักลอยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอตามหา จมลงที่คำสัญญาที่เหลือแค่เพียงอากาศ ในคืนที่ฟ้าสว่างรักเลยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอใฝ่ฝันในวันสุดท้ายเหลือเพียงเรื่องจริงที่ทรมาน แต่เธอจะผ่านพ้นมัน รักเป็นเพียงไฟที่ทำให้ทุกข์ทรมาน ให้ฉันและเธอก้าวผ่าน